เอาละครับมาในช่วงนี้นะครับไปกันที่เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์ก็
ค่ะ
มี เจ้าอาวาสท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าหลวงพ่อเกษมอาจินนะศรีโรนะครับเป็นเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ป่าสามแยกตำบลวังกวางอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวทีมงานเขามีภาพให้ดูกันนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเห็นภาพไปบ้างแล้วล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ ก็ ดู เนี่ยฮะเริ่มแล้วฮะ
เนี่ยอย่างนี้เหรอคนอยากดัง นี่เหรอคนอยากดังดูสิ ชาวโลก ไหนว่าว่าอยากดังอยากดังบ้าสิอยากอยู่คนเดียว แต่เมื่อมันจำเป็นก็เลยต้องมีเพื่อนเข้าใจ ยุ่งซะเปล่า คนอยากดังอะไรมันจะเป็นแบบนี้ คนอยากอยู่คนเดียวเข้าใจ เดียวอยากดังอะไรจะเป็นแบบนี้คนอยากดังเขาไม่มีมาอย่างนี้หรอก มาแบบนี้มันคนอยากอยู่คนเดียว ไอ้กรรมเก่ามันสนับสนุนให้เป็น ก็เลยต้องเป็นแต่ถ้าที่ต้องการอยู่คนเดียวมันต้องแสดงออกเหมือนกัน ทุกคน ที่อยู่ที่นี่และอยู่ที่ไหนก็ตาม อย่ามาคิดอยากเข้ามาใกล้อย่ามาคิดอยากอยู่ด้วย มันไม่ใช่ฐานะที่จะเจริญหรอก เรียนพระไตรปิฎกนะยืนยันตามนั้น แล้วเราก็ยืนยันตามนั้นจริงๆเป็นจริงๆมีจริงๆเห็นจริงๆเรารู้จริงตามนั้นด้วยเราจึงพูด หาว่าเราอยากดังไปทั่วเนี่ยอยากดังบ้าดินี่ไรเตะคนอ้อมวัดอ้อมวาอยู่นี่อยากดังใช่ไหมถีบลงหลุมบ้างถีบลงข้างถนนบ้างเปิดประตูรถลากคอลงมายันใส่รถบ้างนี่นะคนอยากดัง นะใครว่าไหมอยากดังไหม คนอยากดังก็ต้องพูดหวานหวานพูดผิดวินัยก็ตามขอให้หวานถูกใจคนนั่นอยากดังถูกไหม อยากให้คนรวมตัวกันเข้าไปหามันทุยไอ้พระสกปรก อะไร ไม่ชีไม่เธอพี่คนนี้หมดไปยินเขามีปัญหาอยู่นะเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรเรื่องอะไรวะ เออเอาเตาแก๊สไปใช้อยู่คนเดียวอยู่ เอาอะไรไปกุฏิ มันมีไว้ข้างโบราณโบราณกระโปรงกาแฟมียุ่งไหม ชาเชอมียุ่งไหม อย่าว่าอย่าว่าแต่สมัยโบราณเลยตอนเนี้ยเราก็ดื่มแต่น้ำชาเราไม่ไปยุ่งอะไรนะน้ำผลไม้ผลไม้น้ำอะไรนะไม่ยุ่งเลย
เนี่ยฮะ ก็
แต่ชาวบ้านก็
ไม่ต้องอธิบายอะไรนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมก็ได้เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
คือพฤติกรรมเนี่ยหนึ่งไม่เหมาะสมแน่นอนนะครับ
อืม
แต่มันมีที่มาเพราะว่าหลวงพ่อเกษมเนี่ยบอกว่าที่ทำแบบนี้เนี่ย นี่หรือคนอยากดัง คือแปลกๆเหมือนกันต้องต้องต้องคิดตามเขาให้ทันเขาบอกว่าถ้าคนอยากดัง จะไม่ทำแบบนี้
ค่ะ
แต่ที่เขาต้องทำแบบนี้ให้ดูเพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาไม่ใช่พระที่อุตริโอ้อวด อยากมีชื่อเสียงโด่งดังอะไร พร้อมกับเปรียบเทียบไปซ้ำไปว่าถ้า หากว่าอยากจะดังกันจริงๆต้องใช้คำพูดที่หวานแต่ผิดวินัยผิดพระธรรมวินัยโอ้อวดมดเท็จไปต่างๆนานามากกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อพูดออกมาแบบนี้ก็เท่ากับว่าดูเหมือนมันจะมีปมอะไร ที่อยู่ในใจของหลวงพ่อเกษม ว่ามีใครไปกล่าวหาว่าอยากดังหรือเปล่า มี ชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่าแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรที่มันเกินจริงหรือเปล่า ถึงต้องออกมาตอบโต้ ข้อกล่าวหาแบบนั้น แต่วิธีการมันดูจะแปลกไปสักนิด คือถ้าเป็นพระรูปอื่นนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าถูกกล่าวหาใส่ร้าย ก็คงจะมีการออกมาชี้แจงแถลงก็ดีออกแถลงการก็ดีก็ว่ากันไป แต่ไม่ใช่หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเกษมใช้วิธีการชี้แจง แบบภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
ค่ะ
คือหลักการเนี่ยมันคือการชี้แจง
อืม
ว่าไม่ได้อยากดังแต่วิธีการมันไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อืม
แล้วมันก็ดูไม่เหมาะสม นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ทีนี้มันก็น่าสนใจว่าเอ๊ะแล้วใครล่ะไปกล่าวหาหลวงพ่อเกษมว่าอยากดังอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
ก็ไปค้นหาคำตอบนะครับเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ เดินทางนะครับไปที่ สำนักสงฆ์ป่าสามแยกตำบลวังกวางอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ ไปถึงก็เนี่ยแหละฮะต้องไปสอบถามกับเจ้าตัวเขา
ค่ะ
นะครับก็คือหลวงพ่อเกษม นะครับ หลวงพ่อเกษมก็ยืนยันนะครับว่าคลิปที่นำเสนอไปนั้นเป็นคลิปที่ต้องการตอบโต้พระผู้ใหญ่รูปหนึ่ง ที่มาหาว่าอาตมาอยากดัง แล้วโอ้อวดและทำตัวแตกต่างแต่อาตมาไม่ได้อยากดังอาตมาทำทุกอย่างตามพระธรรมวินัยและพระไตรปิฎกที่เขียนเอาไว้ไม่ได้ผิดเพี้ยนใครคิดว่าอาตมาทำผิดอยากจะมาจับก็จับได้เลยใครอยากจะมาแจ้งความดำเนินคดีกับอาตมาก็มาแจ้งได้เลยอาตมาขอบอกว่าสิ่งที่อาตมาทำนั้นไม่ได้ผิดพระธรรมวินัยแต่อย่างใด นะครับ ก็มีการพูดถึงนะครับว่ามีพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งล่ะนะครับ มากล่าวหา หลวงพ่อเกษมว่า ทำผิดพระธรรมวินัยโอ้อวดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนานา นะครับ เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็สอบถามความรู้สึกของชาวบ้านด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่สบายใจนะครับ
ค่ะ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นคือถ้าเราเห็นตามภาพนี้นะฮะเราก็จะเห็นแม่ชีนะครับอยู่ด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งภาพที่เห็นก็จะเป็นโรงทานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี พุทธศาสนิกชนซึ่งก็น่าจะเป็นชาวบ้านในพื้นที่แหละครับ ก็อยู่กันเยอะเหมือนกันนะครับคุณจิตดีแต่ก็ก้มหน้าก้มตาไม่ได้พูดหรือว่าไม่ได้มีการแสดงปฏิกิริยาที่จะต่อต้านหรือว่าไม่เห็นด้วยประการใดออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึงบอกว่าอลังการพอสมควรนะคุณจิตดี
อืม
บอกว่ามีตึกอาคารเนี่ยกว่าสี่สิบหลังนะครับ
ดูโอโถงเลยทีเดียว
นะครับ
อืม
คือน่าจะมีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ย
ค่ะ
ให้การสนับสนุนพอสมควรว่ากันตามตรงแบบนั้นซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันพอมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องของการบริหารจัดการแล้วมันจึงนำมาซึ่งการวิพากษ์วิจารณ์ มากมาย แล้วก็เกิดพฤติกรรมแบบนี้ขึ้นหรือไม่ประการใดนะครับ รายงานข่าวแจ้งนะครับว่าที่กุฏินะครับของหลวงพ่อเกษมเนี่ยนะฮะ ก็จะมีความสะดวกสบายอยู่พอสมควร และที่สำคัญเนี่ยนะฮะก็จะมีเด็กวัด คนหนึ่งเนี่ยนะฮะ ประจำการอยู่ด้วยประหนึ่งว่าเป็นผู้คอยติดตามเวลาใครจะไป
ค่ะ
นมัสการหลวงพ่อเกษมเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องผ่านเด็กวัดคนนี้ก่อน
ค่ะ
นะครับบอกว่ามีกิจธุระอันใดถ้าหากเห็นว่า ไม่มีความจำเป็นก็จะไม่ให้เขาพบนะครับ
อืม
แต่ถ้าหากว่าเห็นว่าโอเคพอรับฟังได้มีเหตุผล ก็จะไปตามหลวงพ่อเกษมมาพบ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับก็นู่นเลยครับไปกันที่รองอธิบดีกรมการศาสนานะครับคุณจรูญ ณราครนะครับ ก็บอกนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องให้ทางจังหวัดเนี่ยนะครับไปตรวจสอบกันผู้สื่อข่าวก็ ไปสอบถามเอากับนายวิโรจน์ไผ่ย้อยนะครับรักษาการผู้อำนวยการพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็บอกว่าจากการตรวจสอบทราบว่าพระสงฆ์ที่ปรากฏในคลิปวิดีโอก็คือหลวงปู่เกษมอาจินนสีโรหรือว่าพระเกษมนะครับซึ่งว่าเป็นเจ้าอาวาส สำนักสงฆ์ป่าสามแยกซึ่งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชาวบ้านในจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ก็ได้เคยเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.น้ำหาวให้ดำเนินคดีกับพระเกษมเพราะว่าลบหลู่และเหยียดหยามพระพุทธ พระพุทธชินราชจำลองด้วยการเหยียบฐานพระพุทธรูปและตบพระพักตร์ พระพุทธชินราชจำลอง นะฮะซึ่งในขณะนั้นเนี่ยพระเกษมก็ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.น้ำหาวเมื่อวันที่หกสิงหาคมปีห้าหนึ่งพร้อมให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ลบหลู่แต่ยอมรับว่ากระทำการดังกล่าวจริง นะครับ จนมาล่าสุดนะครับผ่านพ้นไปสามปีนะฮะก็เป็นเรื่องเป็นราวกันมาอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ ก็จะมีการตรวจสอบกันนะครับแล้วก็ จะมีการพูดคุยหารือกันด้วยว่าทำไปทำไม นะครับ เออโอ้นี่ถ้าเป็นเหตุการณ์เมื่อปีห้าหนึ่งนะครับ ใช้ใช้เท้าเนี่ยนะฮะ ไปลบหลู่เหยียดหยามพระพุทธชินราชจำลอง บอกว่าทำจริง แต่ไม่ถือว่าเป็นการทำผิดพระธรรมวินัยแต่อย่างใด
อืม
คือเจตนาคงไม่ได้ใช่เจตนาร้ายอะไรหรอก
ค่ะ
นะครับถ้าดูตามพฤติกรรมแต่วิธีการเท่านั้นเองวิธีการที่จะ ที่จะชี้แจงตัวเองต่อสังคมเนี่ย มันไม่มีใครเขาทำกัน
ค่ะ
เนี่ยฮะ นี่ก็เป็นภาพที่ที่เป็น Talk of the Town ณ ขณะนี้ตามดูนะครับว่าทางด้านของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับจะดำเนินการกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่หลายคนให้ความสนใจแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์อยู่นะครับ คือถ้าพูดถึงเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยนะครับในประเทศไทยเราก็จะได้เห็นข่าวคราวที่ ไม่ค่อยจะดีเนี่ยเหมือนจะเยอะนะแต่ก็อยากเรียนย้ำคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าศาสนายังคงเป็นศาสนา
อืม ค่ะ
พุทธศาสนายังคงมีความน่าเลื่อมใส
ค่ะ
นะครับ เป็นที่เคารพสักการะของคนไทยของพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่อยู่ นะครับแม้ว่าที่ผ่านมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ แล้วก็อีกหลายตัวอย่างนะครับพระแพลงกิ้งพระไปอยู่กับ
อืม
สีกา
อืม
นะครับไปอยู่ตามร้านเกมไปอยู่อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เวลาเราเห็นเหตุการณ์แบบนี้ผมอยากเตือนสติคุณผู้ชมรวมไปถึงเตือนสติตัวเองด้วยนะครับว่า โดยภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไร perfect ครับ นะครับ
ค่ะ
ทุกวงการแม้กระทั่งวงการศาสนา ก็ตาม
ค่ะ
นะครับแต่ นี่เป็นเพียงส่วนน้อยนะครับถ้าหากว่าพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วศาสนาพุทธจะไม่มีทางอยู่มาได้ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีแบบนี้คุณจิดี
ค่ะ
นะครับเรียนย้ำนะครับ เรายังคงศรัทธาพระพุทธศาสนาต่อไป โอเคครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เอามาขยายความให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ